ณชาทำอะไร แม่จ๋าให้หนูกินนมอะลูก แล้วหนูทำอะไรเนี่ย มันเลอะไหมลูก ฮะ เลอะเทอะไหม ฮะ เลอะเทอะไหม <laughs> โอ้ย กินแบบนี้ไม่ได้นะลูก เอาบ้วนบ้วนทิ้งแบบนี้ไม่ได้นะคะ ของกินห้ามเป็นเล่นลูก รู้ไหมคะ ห้ามเอาของกินไปทำเล่นนะ น่ะ หนูก็ตั้งใจดีๆ สิลูก ตั้งใจกินดีๆ ไม่เอา ถ้าเป็นแบบนี้แม่จ๋าไม่ให้แล้วนะ อ้ำ แม่ไม่ให้แล้ว เพราะว่าหนูเล่นลูก หนูไม่ได้หิว ไม่ให้ เพราะว่าหนูไม่กิน หนูเล่นไงลูก ไม่เอา ไม่ต้องมาร้องเลย ไม่ ไม่ให้ดูดนิ้วด้วย เพราะว่าหนูเล่นไงลูก ไม่เอานะ ไม่เล่นนม โอเคปะ ณชา แม่เอานมให้ลูกแล้วลูกเล่นไง อ่ะ นอนดีๆ อ่ะ เดี๋ยวแม่ให้ใหม่ ถ้าแม่เอาให้เราต้องไม่เล่นนะ อ่ะ แม่ให้แล้ว แม่ให้แล้ว อ่ะ กินซะ เสียงดังนะลูก อ่ะ กินนม กินนม อ่ะ อ่ะ กินดีๆ ลูก กินดีๆ ตั้งใจ ตั้งใจ